สวัสดีครับท่านผู้ติดตามท่านผู้ชม CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมา CHANGOK DIY นะครับ ในช่วงเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนดิใส่ลำโพงหลังนะครับสำหรับ All New Isuzu All New D-Max สี่ประตูนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับใส่มาให้เฉพาะคู่หน้านะครับ เป็นสองดินเหมือนกันนะครับ แต่ให้มาเฉพาะคู่หน้าซึ่งคู่หลังเนี่ย เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับอาจจะเป็นการลดต้นทุนเนาะแล้วก็ สายเนี่ยเขาเดินไว้ให้แต่เขาซุกไว้ด้านในเนาะมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเผอิญผมไปใส่เรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการ CHANGOK DIY รีวิวการใส่ลำโพงคู่หลัง All Isuzu All New นะครับสี่ประตูแล้วกันนะครับ โอเค ไป CHANGOK TOUR ONLINE ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Isuzu All New สี่ประตู ตัวนี้นะครับก็คือลำโพงสำหรับลำโพงคู่หน้านี้นะครับเขาใส่มาให้เรียบร้อยเนาะก็เสียงโอเคประมาณหนึ่งนะครับ อ่าใช้ได้แล้วก็ใส่ tweeter มาให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง tweeter เนี่ยจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงหัวมุมนั้นนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือมีลำโพงสี่ตัวเนาะมีคู่หน้า นะครับ มีคู่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่หน้าตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงหัวมุมกระจกนะครับ ไม่ได้ใส่ตรงหูช้างนะเขาใส่ตรงนี้นะครับ จริงใส่ตรงนี้จะดีกว่าเนาะก็โอเค แต่ก็มิติเสียงเขาค่อนข้างโอเคนะครับ อ่าเสียงมันก็อย่างว่านะครับสี่ประตูคนข้างหลังก็ไม่ได้ยินนะครับ ก็สำหรับคนขับเท่านั้น คราวนี้เราก็จะมาอ่ารีวิวนะครับ การติดตั้ง อ่าลำโพงคู่หลังนะครับสำหรับ Isuzu All New นะครับ Isuzu Dmax All New เนาะนะครับแล้วก็แกะไอ้เจ้ากิ๊บตัวนี้ออกนะครับเขาจะทำจุดแบนๆให้อยู่อ่าไม่รู้ทุกท่านจะเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะ นะครับ แกะออกมานี่ ดึง ปุ๊บมันก็จะหลุดออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่หลุดออกมาเลยนะอ่ามันจะเป็น อ่าคล้ายๆกับ พลาสติกปิดตัวน็อตนะครับ เก็บงานค่อนข้างดีเลยล่ะ อ่าตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมเขาจะมีฝั่งนี้นะครับ นี่แบนๆนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะไม่หลุดออกมานะ เสร็จนะครับ ก็ไขควงแฉก ไขเลย อืม อืมมีไขควงตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เราก็ไหนๆจับไขควงแล้วเราไขตัวนี้เลยนะครับ ขันได้เลย อ่า อ่าน็อต เกลียวสองตัวนี้เท่ากันนะครับ หลงลืมตัวไหนก็ อีกตัวได้ อ่าโอเค คราวนี้เราก็ ถอดตัวนี้ดึงออกมาได้ตรงๆเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน อ่าเอาให้เห็นใกล้ๆเลย อืมนะครับ ขึ้นมาตรงๆได้เลยนะครับ อ่า และคราวนี้มาดูตรงนี้ ก็กดเลยนะครับ เอาออกได้เลย ตรงนี้นะครับ ปุ่มดำๆเนี่ย กดเข้าไปเลย มีหัวท้ายนะ จบ นี่นะครับ ถอดเรียบร้อย อ่า มีมุมด้านซ้ายนี่นะครับ อ่าหนึ่งตัว เป็นอ่าพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ดึงจากด้านล่างนะ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เนี่ยเอาออกมาได้เลยนะครับ ทั้งแผง เห็นไหมครับ ก็คือพูดง่ายคือเรายกจากด้านล่างปึ๊บขึ้นมาได้เลย โอเค ก็จะเห็น ด้านในนี้นะครับ อาจะให้ดู อ่า คราวนี้จุดที่เราจะใส่ก็คือที่ผมจะรีวิวก็คือตัวนี้นะครับ คราวนี้ผมใส่ลำโพง Asset ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงแท้นะครับ เราที่เราจะถอดก็คือมีแค่สวิตช์ตรงนี้เอง จุดอื่นเราไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ สุดเราก็แกะไอ้ที่มันเป็นไอ้ขี้หมาเหนียวๆเนี่ยนะครับ แกะออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็แผ่นมันจะมีแผ่นไม้เนาะ แผ่นไม้ตัวนี้นะครับ แผ่นไม้ตัวนี้คู่ละ เก้าสิบ บาทเนาะ แล้วก็ลำโพง หก นิ้ว หรือ หกจุดห้า นิ้วได้หมดนะครับ ได้ทั้งคู่ หกจุดห้า หรือ หก นิ้วก็ได้นะครับ เอามาใส่ นะครับ เสียงค่อนข้างดีเลยตัวนี้ก็ด้านหลังนี้มันจะต้องใส่ลำโพงแกนร่วมนะ ต้องมี tweeter อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นลำโพง เสียงกลางแล้วก็ได้เบสด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ประมาณนี้นะครับ ฟอนต์ขับไหวสบายๆ อ่าโอเค เสร็จต่อมาคือ เมื่อเราต่อสายเสร็จนะครับ ก็ใช้ลวดนะครับ ลวดอ่อนๆเนาะพันกับสายลำโพงคู่นี้นะครับ แล้วก็แหย่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันแกะได้นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู อ่าพอดีถอดออก ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นยางเหนียวๆเนาะ ท่านสามารถที่จะแกะออกมาได้เลยเนี่ย อ่า นะครับ มันจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยสามารถที่จะ แกะออกมาแล้วก็ติดเข้าไปได้เหมือนเดิม ไม่มีปัญหา ก็คือท่านสามารถแหย่ อ่าอยู่หลังลำโพงนี่แหละ แหย่สายปุ๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิด อ่าแหย่ปุ๊บนะครับ จากสายลำโพงนี่เนาะ แหย่ขึ้นมาในนี้นะครับ แหย่เข้ามาในรูนี้ อ่า โดยใช้ลวดเนาะ แหย่แหย่ไม่ยากครับ ใช้ลวดอ่อนๆหน่อย อ่า อย่าอ่อนมากเกินไปนะ ประมาณนึงนะครับ แหย่เข้ามาให้มันทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไอ้ไอ้ตรงกาบข้างนี้นะครับ แล้วก็ ในปลายลวดนั้นนะก็ใช้เทปพันสายไฟสายไฟนะครับ มัดสายลำโพงคู่นี้ให้มันทะลุออกมา ในห้องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาแกะตรงนี้กัน โอเค ครับ ต่อมาเราก็จะมาต่อสายที่เขาเดินไว้ให้นะครับ ก็คือเนี่ยดูที่มือนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะสกปรกหน่อยเนาะ ความอยู่ข้างในมันจะมีล็อกแค่สองตัวสีขาวนี่เองนะครับ อ่า แล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้กับเพื่อนมันนะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ออกนะครับ เห็นยางไหมครับ นี่ ดึงออกมาเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็เปิดออกได้เลย นี่ นะครับ เท่านี้เอง อ่า แล้วท่านก็จะเห็นสาย ลำโพงแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะไปถอดฝั่งนู้นอีกทีนึงเนาะ อ่า นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูข้างหนึ่ง นะครับ ก็อีกข้างหนึ่งก็คือเหมือนกัน อ่า ท่านก็ดึงตัวนี้ออกมาก็จะมี อ่า ตัวล็อกอยู่สี่ตัวนะครับ เสร็จปุ๊บ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ดูมือนะครับ ดึง ดึง อ่า ดึงออกมา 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 จบนะครับ สายนี่ สายยางนี่ก็จะสามารถหลุดออกมาได้เลย เดี๋ยวเราค่อยตบเข้าไป นะครับ นี่มันก็จะง่ายเห็นไหมครับ ออกมาละ อ่า ไอตัวนอกนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ไอตัวนี้ก็คือสวิตช์ประตูเนาะ ไม่ต้องไปยุ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปเห็น อ่า สายลำโพง อันนี้คือถอดให้ดูนะ ถ้าจะถอดจะจะขยับตัวนี้นะครับ อ่า จริงๆเอาออกได้เลยก็ยังได้ แต่ก็ต้องถ้าจะเอาออกเนี่ย ท่านจะต้องถอด อ่า น็อต safety belt นะครับ อ่า พอพาทุกท่านมาดูเนาะ ถ้าถนัดก็ทำได้เลยนะ ถ้าไม่ถนัดก็สามารถที่จะ อ่า ขันน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวเดียว นะครับ อ่า น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะ ก็คือขันเจ้า safety belt นี่ออกได้เลย แต่ถ้าท่านสามารถทำได้ก็ไม่ยากนะ เดินสายออกมายาวหน่อยนะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะมีเดินสายมาทิ้งไว้ให้ ก็คือมีสีแดงกับสีขาวนะ อ่า สีเข้มก็คือบวกตามที่เคยคุยเนาะ อ่า สีขาวก็คือลบเท่านั้นเองครับ ขั้วบวกขั้วลบ ท่านก็ สามารถที่จะ ต่อเข้ากับ อ่า ลำโพงของท่านได้เลยนะครับ <coughs> อ๋อ ขออภัยครับพูดผิดอ่าสายขาวสายแดงนี่คือสายผมเอง อ่า สายของเจ้าที่เขาเดินมาให้มันอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับเขาเดินมาทิ้งไว้ให้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายสี อ่าสีส้มกับสีม่วงขาวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับอ่ามองดูข้างในนะครับท่านจะเห็น อ่าเขาเดินมาทิ้งไว้ให้คู่เดียวนั่นแหละท่านเปิดยังไงก็เจอนะครับให้สังเกต สีส้มนะครับฝั่งนี้ก็คือเดี๋ยวฝั่งนู้นจะไปแกะให้ดูอีกทีนึงนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ยอ่า อ่าเท่านี้ก็พอจะเดาออกเขาจะเดินสายทิ้งไว้ให้นะครับหนึ่งเส้น ให้จะเห็นเนาะ หลุดจากสีขาวนี้ไปนะครับแล้วก็เป็นอ่าที่เป็นเทป สีดำพันไว้นะครับ อ่า นี่นะครับที่ปลาย นี้นะครับสีส้มกับม่วงขาวนะครับ สีส้มนั่นก็คือบวกนะครับม่วงขาวก็คือลบง่ายๆคือถ้ามีหนึ่งสีคือบวกถ้าเส้นไหนมีสองสีก็คือลบนะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆของอ่าการทำ อ่าเดินสายลำโพงนะครับถ้ามีสีเดียวทั้งสองเส้นอันไหนสีเข้มก็คือบวกอันไหนสีจืด ก็คือลบก็คือหลักไล่หลักการตามแม่สีนะครับโอเคแต่เราก็จะมาประกอบฝั่งนี้ และฝั่งนู้นก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูให้ดูสายไฟเนาะท่านจะได้รู้ว่าอันไหนบวกอันไหนลบแค่นั้นเองส่วนการแกะเหมือนกันครับง่ายมากใช้เวลา ไม่ถึงห้านาทีนะครับส่วนมันจะยากก็คือตรงนี้ นะครับก็คือที่บอกก็คือเทคนิค อ่าก็คือซื้อนะครับไม้ที่เขาขายนะตามบ้านหม้อคลองถมหรือร้านประดับยนต์ทั่วไปมีขายนะครับ คู่ละเก้าสิบบาท เป็นไม้พวกนี้นะสำหรับใส่ลำโพงหกนิ้วนะครับแล้วก็เจาะ แยกน็อตต่างหากเนาะ อ่าเจาะยึดนะครับ นี่อันนี้สี่จุดเลยนะครับยึดปุ๊บเสร็จแล้วก็ใส่ลำโพงเข้าไปนะครับมันจะปิดแน่นพอดีเลยไม่มีมุมไหนที่ อ่าไม่ได้ปิดเลยนะครับจะเสียงดีมากๆนะครับเสียงใสกว่าตัวหน้ารับประกันเลย อืมอันนี้นะครับก็แนะนำเป็นลำโพงมือสองของญี่ปุ่นนะใน Facebook มีขายเยอะแยะเลยนะครับ ก็ซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้หน่อยที่เราซื้อประจำ นะครับมีปัญหามีอะไร อ่าคุยกันได้นะครับ เพราะว่าร้านกลุ่มนี้เขาขายของกันประจำเขาไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนนะครับ อืมก็มันจะไม่มีรูซึมรูรั่วอะไรของลมออกมาได้เลยนะครับถ้ามันจะมาก็คือในกลุ่มกระพือของเคปล่าของเขานะครับตัวนี้เป็นกรวยเคปล่า อ่าจะให้สีอ่าเสียงโปร่งๆหน่อยนะครับแล้วก็เบสจะจัด เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แอมป์แล้วกะเอาเบสเลย ซึ่งมันก็มีจริงๆนะครับ ถ้าเป็นกรวยกระดาษอะไรต่างๆก็ควรจะเป็นคู่หน้าเนาะ แต่ถ้า ท่านจะใส่ power amp อันไหนก็ได้หมดนะครับ อ่าก็เป็นเทคนิคกันนะครับถ้าเป็นเคปล่าพวกนี้ก็จะได้เบสขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่ว่าถามว่ามากไหมแต่ถ้าได้ผ้าอ่าถ้าเป็นพวกผ้าพวกอะไรก็จะท่านจะได้ความใสความหวานนะครับ อ่าโอเค ก็เอามาแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะประกอบกันนะครับ
เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆอ่าสายลำโพงพวกนี้ผมแนะนำให้เป็นสายเส้นเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็แต่เป็นสายเป็นสายของรถยนต์นะครับ ซึ่งจะทำให้เราอ่าเสียบเข้ามากับข้อยางตรงจุดนี้ได้ง่ายนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้ามา ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตบเข้าตบเข้า มีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ก็เอาพลาสติกยางออกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ยางเนาะ อ่า มันเป็น ร่องของมันนะครับ ตบยังไงก็ลง <laughs> ไม่ต้องกลัว เนี่ยครับ อ่า ยางทำมาค่อนข้างดี เนี่ยครับ จบละ เสร็จ อ่า แล้วก็ ธรณีประตูนะครับ วางให้ตรง อ่า วางให้ตรงร่องนะครับ เล็งๆ ก็ กดเข้าไปได้เลย ก็จะอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือจบละ อ่า เรามาดูฝั่งนี้กัน อ่า มาดูฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่ นะครับ หลุดปลื้ดหลุดปลื้ด เป็นบัตรเครดิต อืม นี่ เรียบร้อย อืม นะครับดูปลายมันจะปลายอย่างนี้ จบนะครับ แล้วก็ธรณีประตู เล็งให้ตรง ตบปั๊บ นี่นะครับ เรียบร้อย อ่า จบ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบฝาประตูกัน ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เอาฝาหลังเข้ามานะครับ ประกอบ อย่าให้ตัวนี้หลุดนะ เดี๋ยวหลุดขึ้นมามันตบไม่เข้าครับ อืม แล้วมันก็จะต้องอยู่ตรงนี้ตลอด มันชอบหลุด เข้าไปข้างใน ต้องระวัง อ่า อันนี้เราก็ใส่เข้าไปเลย วางให้พอดีนะครับ อืม อ่า ตรงนี้ก็เอาเข้าไปได้เลย ตกไปเรื่อย อืม ก็ขันน็อตข้างบนมีพวกพลาสติกแค่ตัวเดียวนะครับ ถอดน็อตถอยน็อตมันออกมาก่อน อ่ามันจะเป็นตัวบวมๆนี้นะครับ กดมาลง อ่าแล้วกดเข้าไปแป๊บแล้วก็สานเข้าไปจบละ เนี่ยแค่นี้เอง โอเคคราวนี้ก็จะมาดูตัวนี้นะครับ อืมจะเห็นไหมอ่า ตัวนี้มันชอบตกลงไปขวาง อืมคือสวิตช์ อ่า ใส่เข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่แปลกจบ เนี่ยใส่จากด้านหลังก่อนนะ หลุดออกไปอีกแล้ว อืมอืม อืม อืมครับใส่จากด้านหลังก่อนมันก็ปึ๊บจบ ขันน็อต กดเข้าไป ตัวนี้มันก้าน น็อตสองตัวนี้มันเหมือนกันนะครับ อืมขันปึ๊บไปแน่นๆนะครับ แล้วก็กด ตัวนี้ลงไปแป๊บก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับประตูนี้ ง่ายมาก นะครับ เวลากดก็กดไอ้ตัวนี้ปึ๊กลงมา แล้วก็ตบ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 เข้าไป ตรงนี้อาจจะแบบ อ่า ถ้าเกิดว่าลำโพงเราใหญ่หน่อยมันอาจจะ ง้างนิดๆนะครับ ไม่เป็นไรมันไม่ถึงขนาดสนิทแต่ว่ามันเข้าล็อกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสายฝั่งนู้นกัน อ่า แต่ไม่ได้รื้อประตูให้ดูนะ มันรื้อเหมือนกันนะครับ ประตูหลังด้านซ้ายนะครับ เขาก็ใส่เหมือนกันเนาะ ก็อ่าข้างในก็เป็นไม้แล้วก็เป็นลำโพงหกนิ้วเหมือนกันนะครับ หรือ หกจุดห้า นิ้วใส่ได้เหมือนกัน ก็น็อตมีสองตัวก็คือหนึ่งที่ถอดเหมือนกันตัวนี้หนึ่งนะครับ สองก็คือตรงนี้นะครับ อ่า เวลาเปิดก็เหมือนกันก็คือ <coughs> ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ การดึงก็คือดึงจากด้านหน้าก่อนนะ ง่ายดีนะครับ อ่า ดึงปึ๊กขึ้นมาเวลาสายก็ใส่จากด้านหลังแล้วก็ตบด้านหน้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ อ่า เหมือนกันนะครับ เวลาเดินสายก็ใช้ลวดเล็กนะครับ ดึงสายลำโพงคู่หนึ่งนะครับ เข้ามาในอีท่อพลาสติกเนี่ย อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง <laughs> นะครับ ก็ค่อยๆดึงมา แล้วสายเขาเดินไว้ข้างใน โอเค เดี๋ยวไปดูสายข้างในกัน ว่าเป็นยังไงกันเนาะ ท่านผู้ชมครับ เหมือนกันนะครับ ก็ ถอด เจ้าตัวนี้ออกนะครับ ถอดออก เวลาเทคนิคการดึงดึงจากด้านใน นี่ ง่ายมากนะครับ ปึ๊บ อ่า เหมือนกัน แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูสายนะ การลื้อลื้อเหมือนกันก็เลยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เนี่ยก็ตัวนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปึ๊บมันมีบล็อกด้านบนนะครับ อ่า ก็ออกมาได้เลย ท่านก็จะเห็นสายละ เดี๋ยวจะให้ดูสายเนาะ สายลำโพงลำโพง ที่เขาเดินออกมาให้เนาะ จะเดินทิ้งมาไว้ให้สายหนึ่งนะไอ้คู่หนึ่งนะครับ อืม ดึงออกมาได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูมันติดอยู่ข้างใน อ่า เห็นสียากเหลือเกิน อ่า ทางที่ดีนะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดขันเบลออกไปเลย แล้วก็ยกไอ้ตัวนี้ออกง่าย เพราะว่าเขาเหลือสายมาไว้ให้ท่านแบบ ไม่มากนะครับ อยากจะให้ดูว่ามันสีอะไรแค่นั้นเอง อยากจะได้รู้ โอ้เราก็พันเข้าไปข้างในเลย อืม อ่า ตรงนี้ ถ้าเป็น อ่า ด้านซ้ายนะครับ อ่า จะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็จะดูว่า เออ เขาเดินมาไว้ให้ด้านล่างเหมือนกัน มันจะทิ้งมาไว้คู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ มันจะอยู่กลุ่มกับไฟสีเขียวส้ม เขียวขาวนะครับแต่มันอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่ตรงโซนนี้ให้รู้ว่ามันเป็นสีแดงนะ แดงขาวนะครับ อ่า แดงขาวเขาเดินทิ้งมาไว้ให้ละ แดงขาวนะ ท่านก็ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้คือสายที่ผมเดินมาจากลำโพง แดงขาวพอดีเลยฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเดินแดงขาวเหมือนกัน แต่ก็ไปต่ออีกอีกอีกสีหนึ่งนะ ตรงนี้แดงขาวนะครับ แดงเข้าแดงขาวเข้าขาวเนาะ ทั้งสำหรับ ลำโพง อ่า ด้าน หลังซ้ายนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันติด Accent เหมือนกัน ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ Pioneer หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาเรียกเป็นยี่ห้อนี้ โอเคครับ วันนี้เราก็ประกอบเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไร กดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมันก็จะมี อ่าเขาเรียกปุ่มซ็อกเก็ตอยู่นะ ให้ตบเข้ามาด้วยนะ มันจะได้แน่น อ่า โอเค แล้วก็ใส่ยางเลย ยางนี่มันวิ่งเข้าร่องไม่ต้องห่วงครับ มันจะวิ่งเองเลยนะครับ แล้วเราก็ประกอบ เป็นอันว่าจบ โอเค นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ตรงนี้ขาวแดงนะครับ อยู่ด้านใน มันจะยากตรงนี้นะครับ ใช้ลวดเบาๆ ค่อยๆ ตรงนี้แซะแกะออกได้นะครับ แกะออกได้ ตรงนี้ก็แกะออกได้นะครับ แล้วค่อยตบเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ เอาให้ดูนะครับ อันนี้ก็ตบ เวลาใส่ก็ใส่จากแกะจากด้านนอกนะครับ เวลาใส่ก็ เอ้ย เวลาแกะแกะจากด้านใน เวลาใส่ใส่จากด้านนอกเข้าไป แล้วก็ตบแป๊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 บจบ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE นะครับ อ่า ติดตั้งลำโพงคู่หลัง อีซูสุ ออลนิว สี่ประตูครับ CHANGOK ONLINE กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวมีอีกเพียบครับ เพื่อไม่พลาด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ